ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ราคาปรับลงอยู่ 4 รายการนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% อยู่ที่ 8 บาท 50 สตางค์ถึง 8 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% อยู่ที่ 11 บาท 50 สตางค์ถึง 11 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น 14.5% อยู่ที่ 12 บาท 25 สตางค์ถึง 12 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก FOB เป็นกิโลกรัม ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 12 บาท 53 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันอยู่ที่ 329 US ดอลลาร์ต่อตัน ต่อกันที่ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 10 บาท 21 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ 268.10 US ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซลราคาปรับลงเช่นกันอยู่ที่ 681 เซนต์ต่อบูชเซล หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย ให้พี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรแจ้งสายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ได้เลยจ้ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย